ครับที่จังหวัดตราดครับได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจังหวัดตราดโดยมีข้าราชการผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจิตอาสาเข้าร่วมพิธีที่วัดสุวรรณมงคลตำบลหนองเสม็ดอำเภอเมืองตราดจังหวัดตราด สำหรับกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ประสบนิกรทุกหมู่เหล่าได้ร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นำหลักคำสอนทางศาสนามาใช้ในการดำเนินชีวิตสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันเกี่ยวเนื่องกับสถาบันหลักของชาติ จากนั้นร่วมกันจัดกิจกรรมจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ แปด มกราคมเพื่อเป็นการช่วยสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนและทุกฝ่ายตรางตระหนักและให้ความสำคัญในการรักษาความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยโดยจิตอาสาร่วมกันปรับปรุงแปลงผักปลูกต้นกล้าผักให้กับโรงเรียนวัดสุวรรณมงคลเพื่อใช้เป็นวัตถุดิบในการประกอบอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียนพร้อมทั้งร่วมกันปรับปรุงภูมิทัศน์ทำความสะอาดบริเวณโดยรอบบริเวณวัดสุวรรณมงคลและบริเวณโรงเรียนวัดสุวรรณมงคล นายชานนท์วาสิกสิริผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกเป็นประธานจัดกิจกรรมจิตอาสาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีข้าราชการจิตอาสาพระราชทานและประชาชนชาวจังหวัดนครนายกร่วมกิจกรรมณบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยปรือตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงตั้งพระทัยในการสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานและพระราชภารกิจอันยิ่งใหญ่ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงมีพระกรุณาทรงสืบสานรักษาต่อยอดภูมิปัญญาผ้าไทยสู่ความยั่งยืนด้วยวิสัยทัศน์และพระอัจฉริยภาพตามแนวพระดำริผ้าไทยใส่ให้สนุกทรงออกแบบผ้าลายพระราชทานเช่นผ้าลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีและผ้าขิดลายนาลีรัตนราชกัญญาโดยพระราชทานลายผ้าแก่กลุ่มทอผ้าทั่วภูมิภาคและส่งเสริมให้ประชาชนหันมาให้ความสำคัญสวมใส่ผ้าไทยมากขึ้น ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมด้วยข้าราชการสมาชิกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและเหล่ากาชาดจังหวัดนครนายกณ วัดอุดมธานีพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ฝ่าพระบาททรงมีพระวิริยะอุตสาหะและพระราชปณิธานอันแน่วแน่ในการบำเพ็ญพระราชกรณียกิจด้วยพระราชหฤทัยเปี่ยมด้วยพระเมตตากรุณาเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่อาณาประชาราษฎร์ล้วนเป็นที่ประจักษ์อยู่ในดวงใจของพสกนิกรชาวไทยตลอดมา นายสุภมิตรชินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนำข้าราชการพ่อค้าประชาชนร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์และพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดบางพลีใหญ่ในพระอารามหลวงตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระกรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ที่ทรง บำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการด้วยพระปรีชาสามารถเพื่อพัฒนาประเทศให้ก้าวหน้าและยั่งยืนในทุกระดับ